ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาหน้าพ่อเวแล้วค่ะเด้อหน้าพ่อเวจะมีหนองน้ำนะคะ แล้วฟังนั่นเพิ่นจะเลี้ยงงัวนะคะ พ่อเพิ่นกำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่นะคะเกี่ยวหญ้าให้งัวนนทิยาก็จะ รอเพิ่นจักหน้อยนะคะเพราะว่าจะมาตามโค้งสุดท้ายว่าพ่อเวเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เพิ่นจะเพิ่มเป็นตัวใดนะคะเพราะว่า เลขมันกระดังซะเหลือเกินนะคะบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดก็ให้เป็นแค่แนวทางพ่อเล่าว่าเลขเล่าบ่เกินงวด งวดหนึ่งบ่เกินหางหนึ่งหรือสองหางนะคะ ถ้าเคลื่อนก็คือเคลื่อนตัวใดตัวหนึ่งนะคะแล้วพอเราจะมาเว้าให้ฟังว่าเลขเราจะเพิ่มหรือจะอยู่ตัวเก่านะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเนี่ยเด้อค่ะเด้อ พ่อเราเคยบอกให้นนทิยาฟังว่าหน้าเพิ่นมีภูมินะคะภูมิเจ้าที่เนี่ยนะคะ ตรงนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะมักจะให้โชคให้ลาภไปเขาฝันนะคะ ส่วนมากบางคนก็ถามนนทิยานะคะบางคนก็คอมเมนต์มาถามว่าเลขพ่อเวเป็นเลขคำนวณหรือเลขฝันหรือเลขอันใดเอามาจากขอนแก่นนะคะ จะเว้าผ่านตรงนี้นะคะเลขพ่อเวเป็นเลขความฝัน ฝันแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนอยู่ขอนแก่น ก็จะเอามาตัวเดียวกันนะคะจะเป็นแบบนั้นทุกงวดนะคะ เพิ่นจะเลขฝันเอากับเลขเพื่อนเพิ่นอยู่ขอนแก่นมาเปรียบเทียบกันนะคะเขาก็ไปเขาฟังน้ำกันเลยนะคะว่าพ่อเวเพิ่นจะว่าเลขเพิ่น จะเปลี่ยนแปลงบ่หรือจะเพิ่มตัวใดนะคะในงวดวันที่1 กรกฎาคม 2565นะคะไปฟังน้ำกันเลยค่ะ อ้าวพ่อเวหนูไปหาพ่ออยู่เฮือน แม่บอกว่าพ่อมาเลี้ยงวัวเลี้ยงงัว <laughs> หนูเลยตามมาถามมาเรื่อยหนูบ่เคยมาหน้าพ่อจักเทียเนาะ
มันนี่แหละ
พ่อจะหยุดตะวันอาทิตย์แมันบ่
จะตะวันอาทิตย์ครับ
กะ มี FC บางท่านที่ว่าเพิ่นโอนเงินส่วนหนึ่งมาที่หลังเนาะโอนเข้าบัญชีพ่อก็ประมาณ มื้อนั้นนนทิยาไปให้ 3,200เนาะ
ครับ
บัดนี้ซุ่มเพิ่นโอนมาที่หลังเนี่ยผู้ละ500ผู้ละ200ผู้ละ300ผู้ละ2,000ก็มี
ครับ
รวมทั้งหมดทั้งมวลรู้สึกว่าจะเป็นเงินอยู่ 3,900พ่อขอบคุณ FC นะคะ
ครับสวัสดีครับ FC ครับ
ขอบคุณค่ะว่ามันสวัสดี
ขอบคุณครับผู้สนับสนุน
ก็โอนมาให้พ่อก็เข้าบัญชีพ่อแล้วเนาะ
ครับครับครับ
นะคะก็ให้เพิ่นได้น้ำในเด้อพ่อเด้องวดนี้ว่า
ครับ
เพิ่นก็ทำบุญน้ำพ่อคือเก่าได้หน่อยได้หลายเพิ่นก็ทำบุญน้ำนะคะเพิ่นก็ บางคนก็ว่าพ่อบ่มีเงินบ่ต้องซื้อก็ได้เพิ่นจะซื้อเพื่ออยู่นะคะ งวดนี้ฝันดีบ่
เห็นคนตายเบิ่งว่าไงเห็นพระราชานี่ครับว่า มีหยังคนเอาหยังมาให้
บ่ค่ะมีคนเอาของมาให้
ของมาให้
ผู้ใดเอาของมาให้พ่อ
จับว่ามันก็เริ่มบ่ง่าย <laughs> ประสาทบ่ดีปานใด
บ่แม่นนนทิยาตัว
ครับ ก็เพราะว่ามันก็ลืมไปครับก็สิง่ายมันก็จำบ่ได้นะ
ค่ะ เอาของมาให้เอาอีหยังมาให้พ่อ
คือว่าเอา พวกเงินเหรียญบาทเหรียญหยังไปจังซั่นไหม
บ่ค่ะ เลขพ่อคือดังคักแท้สิซื้อได้บ่นี่เลขอัน ถ้าจำว่าผิดได้แค่3-4 มื้อเดี๋ยวนนทิยามาสัมภาษณ์พ่อหลังเลขเลขออกใหม่ๆก็มาถามเลยเนาะ
ครับครับครับ
พ่อก็ให้ไปหางเดียวคือ
ครับครับ
79เนาะ
ครับ79ครับ
ดังคักอีหลีได้สิซื้อได้ค่ะถ้าตามนนทิยาคำคาดว่าเด้อคันมันซื้อได้ก็สิได้เครื่องเดียว
ครับ ครับ
มันจะอันมันจะดังใช่ไหมคะผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ ค่ะออกข้างล่างก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แต่ว่า อย่างอื่นมันจะจ่ายเครื่องเดียวนั่นแหละเลขอันเนาะพ่อ
ครับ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 
แถวโรงงานเฮาอันบ่ค่ะ
ถ้าโอ้ผมเคย ผมซื้อน้ำพุนึงว่าบาทอันนั้นผมซื้อ
บ่
40 บาท
ซื้อไว้อยู่มันบ่ค่ะ
ครับซื้อไว้ครับ
พ่อซื้อบ่เกินนี่
ครับ
บัดนี้โค้งสุดท้ายนนทิยาอยากถามพ่อว่า เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ค่ะ
บ่ครับบ่เปลี่ยนครับ มีแต่ว่าเพิ่มว่าเอา89แล้วครับ
บ่ค่ะ มื้อนั้นนนทิยามาตามพ่อให้79เนี่ยเนาะ
ครับครับครับ
ให้ 79บัดงวดนี้ก็เลยว่าสิเพิ่ม89บ่ค่ะ
ครับ ครับครับครับ
เพื่อมันเคลื่อนบ่พ่อ
ครับเพื่อมันเคลื่อนครับมันเคยเพื่อนนะครับ
อ๋อถ้าเคลื่อนจะเคลื่อนแบบนี้บ่
ครับครับครับ อืม
ถ้าเคลื่อนนี่ลักษณะการเคยเคลื่อนมาแล้วอาจจะเคลื่อนตัวนาบ่พ่อ
ครับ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 
พ่อแล้วว่าตัวกันคือ89มันบ่ค่ะ
ครับ
อันนี้ให้กันไว้เนาะ
ครับครับ
กันไว้คือตัวเพิ่มเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นให้ไปหางเดียวคือ79แล้วก็ดังทั่ว
ครับ <laughs>
อันทั่วไทยเด้อค่ะหนูบ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่
เอาจังหวะนั้นผมก็เงินผมก็เอามาได้มีแต่ซื้อเลขดังกับเจ้าแม่ผมเคย แต่แม่นแล้วมีแต่ว่าถือเลขดังกับเจ้าแม่เอา
เป็นจังซี่
เลขมาสายสนุกผู้นี้คือบ่ให้อันรู้จักหยังสนุกว่า
ผู้อื่นเพิ่นก็มาคือกันค่ะบ่แม่นว่าช่องเฮาช่องเดียวค่ะช่องอื่นเพิ่นก็สัมภาษณ์
เอาบ่จะสามารถกระทั่งหาผมรู้จักผมบ่เบิ่งจักเทื่อซุมันว่าไง
เพราะว่าโทรศัพท์พ่อมีแต่แบบกดบ่ได้มีแบบรูด
ครับครับ บ่มีแบบรู้ครับผมเก็บเป็นซ้ำ
แบบรูดเล่นบ่เป็นจ้อยเอาสิเบิ่งกับของอยู่ในช่องนี่เบิ่งบ่ได้เลยตอนนี้
<laughs> ครับครับครับ บ่ครับมีแต่ไปเบิ่งน้ำยายนี่ละเมื่อนลาวเอิ้นไปเบิ่งไปเปิดให้เบิ่ง
อ๋อ พี่นี่อยู่หน้าโรงอวนนะบ่คะ
<laughs> ครับครับ
อ๋อเพิ่นเปิดให้เบิ่ง
ครับ
เบิ่งและคำเจ้าของพ่อนี่
ครับมือครับ แต่ว่าโอ้สนุกว่า
คนเบิ่งหลายเด้นนทิยาเอาลงไปคนก็เบิ่ง
คนก็เบิ่งละคนท่วงผมหลายอยู่
ค่ะ อ๋อคนในโรงงานเนี่ยท่วง
ครับ
เอาเพิ่นเห็นติในโรงงานเฮาน่ะ
ก็เห็นตัวเห็นลงสิก็สิลงเห็นตัว
เห็นหลายมันบ่ <laughs> พอแล้วบ่มีโทรศัพท์แบบ
ครับ
รูดปืดนะคะมีแต่แบบกดนะคะพอเวงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะคะคลิปแรกเพิ่นให้79นะคะแล้วคลิปที่2นี่นนทิยามาตามพ่อแล้วให้โตกันคือ89นะคะพ่อแล้วว่าเลขเล่าน่ะบางครั้งมันก็จะเคลื่อนแต้มหนึ่งคือโตกัน89นะคะ เห็นบ่ค่ะภาพจะขาวเลยนะคะเอ้ยถ่ายอยู่กลางทงหน้านะคะ คลิปแรก79คลิปนี้ก็ให้กันคือ89 89นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ให้ FC โชคดีนำอีกเด้อพ่อเด้อเพิ่นจะได้
ครับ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 
จังได้เพิ่นก็ทำบุญนำพ่อคือเก่านะคะ
ครับเอาผมบอกอันนี้เนาะบอกเราผมไปลงวน
ค่ะ
เอา79เลยครับ บ่มีสัตว์เหมือนเลยสัตว์แม่ว่าแล้วบ่ได้เลยลูกว่าไง
บ่ได้มันเลขอันเลขดัง
<laughs> ถามบอก จังว่าเอา มันคือสาวกับบอกอันนั้นคือสิอันง่ายแท้ผมก็รู้จักว่าง่าย
บ่จักว่าโลกภายนอกไปจังใดเพราะว่าพ่อบ่ได้เบิ่ง
ฮะ ครับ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 
YouTube
บ่ครับบ่เบิ่งครับของไผก็บ่เบิ่งผมก็บ่สนใจนะครับ
สาเหตุที่บ่เบิ่งบ่มีโทรศัพท์แบบรูด
ครับ ครับ
<laughs> มีแต่แบบกดแบบธรรมดา
<laughs> ธรรมดาครับ
เบิ่ง YouTube บ่ได้ดอกเนาะแบบกดแค่ว่าสื่อสารกันได้
ครับ ครับครับ
โทรหากันได้นั่นก็ดีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ยุคนี้ยุคประหยัด จะมาเลี้ยงแต่วันอาทิตย์แม่นบ่ค่ะ
ครับมาทะเลตะวันอาทิตย์
วันเสาร์นี่ทำงานอยู่
ทำงานอยู่ครับ
มีโอบ่ค่ะพ่ออยู่โรงงานเฮานี่
บ่มีครับ บ่มี
บ่มีเลย
บ่มีมีแต่หาว่าพ่อบ้านบ่มีโอหรอกครับ
พ่อก็ยังอยู่ตำแหน่งเก่าพ่อบ้านคือเก่าบ่ค่ะ
มีแต่ นำพ่อบ้านคือเก่าครับ
นะคะนนทิยาบ่ได้ไปโรงงานหลายปีแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้นนทิยาก็ทำงานกับพ่อเพิ่นแต่ว่านนทิยาอยู่แผนกผู้รับเหมานะคะ
ครับ
เพิ่นเป็นพ่อบ้านนะคะ คนงานก็เพื่อนเพื่อนอยู่นำกันครบบ่ค่ะ
บ่ครับออกไปเรื่อยๆคนแก่ได้อยู่หันก็เหลือแต่ผมผู้เดียวนี่คนออกเรื่อยๆครับ
คนออกเรื่อยๆ
ครับ
รู้สึกว่าพ่อนี่จะอายุอัน ถ้าจะว่าความจริงเนาะอายุ
ครับ
เกิน60แล้วมันบ่
ครับเกิดแล้วครับ
เพราะว่าเฮาฮอด60เฮาจะได้ เขาเจ้าจะให้อีหยังก็ประกันสังคม
เบี้ย ประกันสังคม
ให้เฮาออก
ครับ
แต่ว่าพ่อไปขอเฮ็ดใหม่แม่นบ่ค่ะ
บ่เอาเขาเจ้าบ่ให้ออกของเขาน่ะ
อ๋อบ่ให้ออก
ครับ
แต่ว่ากับประกันสังคมก็ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ขาออกก็จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮาก็บ่มีงานเฮ็ด
มีงานได้
นะคะก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่พ่องาน
ครับครับครับเฮ็ดไปเรื่อยครับ
ดีแล้วค่ะมีงานเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าไร่นาก็เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดคือเก่า
ได้ยินข่าวว่าโชคดีงัวออกลูกบ่
ก็งัวออกลูก
โอ้ <laughs> มื้อนั้นนนทิยามาเห็นงัวเพิ่นออกลูกได้โต
<laughs> เออ
เมียนะคะ
แต่ก็สีแดง
โตงัวน้อยโตเมียโตบักงามหนึงโอ้ได้กำไรตัวนี้
ครับ
ทำท่าว่าอยากซื้อฟ้าวออกลูกเลยว่า <laughs> ซื้อบ่ได้ดอกค่ะนนทิยาบ่มีเงินซื้องัวเลี้ยงแล้วนะคะบ่มีเวลานะคะ
ครับครับ
แต่ว่าในคลิปนี้เลขพ่อเวตามแล้วนะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยืนยันนะคะ ว่าเลข79คือ9โตเพิ่มคือ89นะคะ พอแล้วว่าเลขเล่าถ้ามันเคลื่อนมันจะเคลื่อนโตนามันว่าพอ
ครับ
เคลื่อนจะเคลื่อนโตนากัน89นะคะงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ บ่รู้ว่ามันจะเห็นบ่บุว่า เพราะว่ามันขาวไหม ถ่ายอยู่กลางแจ้งขาวมากๆ นะ พ่อสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวแม่นบ่คะ
ครับครับ เกี่ยวหญ้าให้งัวครับ
แต่วันธรรมดาผู้ใดเลี้ยงงัวบัดนี้
ลูกชายกับเมียห่างเทื่อกับเอาล่ามมาล่ามไว้แล้วก็เกี่ยวหญ้าไว้ก็
บ่เป็นตาหายตรงงัว งัวหางแพงอยู่
ครับครับ มันอยู่ทุ่งนา ลูกชายก็มาอยู่ครับ
ค่ะ นนทิยาก็สิบ่รบกวนพ่อแล้วนะคะเด้อ
ครับ
ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ นะคะ ขอบคุณครับ ที่สละเวลามาให้ มาคุยนำให้เอฟซีเพิ่นรับรู้นะคะ ว่าเลขพ่อเพิ่มตัวหนึ่งคือ 89 นะคะ คลิปแรกก็เป็น 79 คลิปนี้ก็มี 79 กับ 89 เท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสิครับ โชคดีครับ